พี่น้อง พายุหิมะ ผู้ข้ากำลังสิกลับรถ ลมยังแฮงเลย ไปบ่ได้ ลมแฮงโพด เอาสิไปอยู่แต่ว่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาซะ เยอรมัน ว่าจั่งใด หาลงวืนวืนวืนมาคราวเดียว เอาอีนี่มันเอาอีหยังขนอีหยังมาอีก ปานสิไปแอร์พอร์ตเอาโลดจักมันหยัง
ฮะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ห่าหิมะ เบิ่งเอาเลย คักอีหลี มาอย่างแบบมืดฟ้ามัวดิน คราวเดียวรถขาวจันพาน
โอ้ย
บ่อยากเว้าว่า เออ
เป็นแล้วนี่
เบิ่งเลยบ่พอ 3 นาที ขาวจานพาน เอาใส่เข็มขัดสิ สมัยสิได้จับอันนี้ ยามขับสิได้เห็น ให้มันพอ 3 นาที
เป็นตาหน่ายเนาะ
เอาใส่แล้ว ว่าอย่าเฮ็ดตุกตุกตักตักนะ สิไปลงยูทูบ ไปบ้านเพชรรัตน์บ่
เพชรรัตน์ เลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวซ้าย
โอ้ พี่น้อง
โอ้ย พี่น้องเอ้ย หิมะตกสี
แต่เลี้ยวเห็น
เต็มทาง
เจ้าเห็นหุงบ่ มันแล่นบ่ล่ะค่ะ
แล่น
ดี
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวนี่บ่
จ้ะ
ลงไปนี่ติ
จ้ะ
โอเค ลงนี่ได้เลยบ่
ได้ ได้
โอเค มันจะงึดแท้วะ
พุ่นนะ เม็ดเบ้อเร่อเบ้อร่า
มื้อนี้วันที่ 7 เมษายน
ที่ 6 ที่ 6 จ้ะ
6 เมษายน บ้านเฮาฮ้อน 40 กว่าขาด